สวัสดีค่ะทุกคนคะ ก็ กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะ ด้วยความที่ เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เราคุยกันถึงเรื่องกำแพงเมืองกันไปใช่ไหมคะ แล้วมีคนมาบอกว่าให้กี้อ่ะมาดูประตูช่องกุด ใช่ไหมคะ ที่เหลืออยู่แค่หนึ่งประตูในกรุงศรีอยุธยาหรือในพระนครศรีอยุธยาของเรา เชื่อไหมตอนนี้นะคะ <laughs> ด้วยความที่ต่อมอยากรู้นี่มันเยอะจริงๆนะคะทุกคน เชื่อไหมว่าตอนนี้กี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม วัดรัตนชัยค่ะทุกคน วัดรัตนชัยหรือว่าหลายๆ คนจะรู้จักกันในนามของวัดจีน คือขออนุญาตใส่แมสนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่บริเวณวัดรัตนชัยเนี่ยเขามีงานฌาปนกิจนะคะ แล้วก็ในบริเวณนี้เป็นย่านชุมชนนิดนึง ข้างหลังก็มีบ้านคน ตรงนี้เป็นโรงเรียนใช่ไหมคะ คือกี้ไม่รู้ว่าจะมีคนเดินเข้ามากี้เดินเข้ามาใกล้กี้ในเวลาไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็ขออนุญาตใส่แมสละกันนะคะ ทุกคน คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อวานนี้เราไปที่กำแพงเมืองใช่ไหม แล้วกี้ก็กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกำแพงเมืองนะคะ เพื่อที่จะไปดูซิว่าตอนเนี้ยกำแพงเมืองของอยุธยาเนี่ยมันเหลืออยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมันเหลือเท่าไหร่ เหลือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้พอเมื่อวานเนี้ยมีคนมาบอกว่า เอ้ย ไปดูประตูช่องกุดหรือยัง กี้ก็นั่งถามตัวเองว่า เอ๊ะ ในอยุธยาเนี่ยมีตรงไหนที่กี้ยังไม่ได้ไปไหมเนี่ย คือส่วนใหญ่เราก็ลงพื้นที่ไปจนเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่นี้พอเขาพูดถึงเรื่องประตูช่องกุด ทุกคนนึกภาพออกไหมว่า กำแพงเมืองของกรุงศรีนะคะ ทุกคน มันจะมีในส่วนของ ตัวป้อมปราการใหญ่ 16 ป้อม ประตูทั้งหมด 18 ประตู 16 หรือ 18 เนี่ยนะคะ ถ้ากี้จำตัวเลขคาดเคลื่อนไปนิดนึงต้องขอประทานโทษนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็พยายามอ่านหนังสือที่มีอยู่นะคะ แล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ กำแพงเมืองของอยุธยาอยู่นะคะ อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ป้อมเนี่ยประมาณ 16 นะคะ ป้อมเนี่ย 16 อันนี้เราพูดถึงในส่วนของกำแพงเมืองของอยุธยานะคะ ที่อยู่รอบเกาะนะเราตัดเรื่องกำแพงวังหลวงออกไปก่อน เพราะว่าวังหลวงเนี่ยกี้ไปจนทะลุปูโป่งหมดแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีคือวังหลวงเนี่ยเราเก็บไว้เป็น memory ไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ตรงนั้น ตอนนี้เรากำลังตามยังมาดูเรื่องกำแพงเมืองกันอยู่นะคะ ทีนี้ในส่วนของกำแพงเมืองเองเนี่ย นอกจากมันจะมีในส่วนของป้อมปราการใหญ่ที่ปกป้องข้าศึกนะคะ ที่มาโจมตีเรา มันก็จะมีเป็นประตูที่สำหรับพระมหากษัตริย์ต้องใช้ หรือว่าพวกขุนนงขุนนางต้องใช้ แล้วนะคะ มันจะมีประตูน้ำด้วย ประตูน้ำก็คือประตูที่น้ำมันสามารถเข้ามาในเกาะของกรุงศรีได้ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประตูช่องกุด อันเนี้ยรอบเกาะอยุธยานะคะ ทุกคน มีประตูช่องกุดอยู่ทั้งหมด 61 ประตู ทุกคนฟังไม่ผิด 61 ประตูจริงๆนะคะ เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นจุดที่ ชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่อยู่รอบนอกเกาะเมืองเวลาจะเข้ามาเนี่ยสามารถเข้าประตูช่องกุดอันนี้ได้ แล้วสิ่งที่กี้แบบรู้สึกใจหายมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ 61 ประตู ทุกวันนี้เหลือหนึ่งแค่ประตูเดียว แม่เจ้า โอ้โหเป็นอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ เดี๋ยวนะ61ประตูนะคะทุกคนเหลืออยู่แค่หนึ่งที่สมบูรณ์ ไอ้ที่ไม่สมบูรณ์มันก็คงมีแหละนะคะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้นะคะมันเคยมีคนทำไปแล้วกี้เคยเห็นช่องอื่นๆเขาทำไปแล้วพวกครูบาอาจารย์ต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งกรมศิลปากรเองเขาก็ทำเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วนะคะเพราะกี้ยังเคยเห็นคลิปของเขาแวบๆเลยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยนะไอการที่เราจะมาหาร่องรอยของกำแพงเมืองของกรุงศรีเนี่ย กี้บอกได้เลยว่ามันโคตรยากมาก เพราะว่าหลายคือตอนนี้นะคะทุกคนเอาเป็นว่านะสมัยก่อนที่กี้ยังเรียนอยู่ที่นี่นะคะย้อนไป10กว่าปีก่อนจะ20ปีแล้วนะ คนเยอะก็จริงแต่ว่า ตึกรามบ้านช่องมันก็ยังไม่เยอะเท่าทุกวันนี้นะคะถนนหนทางต่างๆนานามันก็ยังพอจะเล็ดจะลอดจะไปตรงไหนได้บ้างแต่ทุกวันนี้เอาจริงๆนะ นี่กี้มานั่งอยู่ในวัดรัตนชัยนะคะทุกคนแล้วประตูช่องกุดเนี่ยมันอยู่แค่ข้างหลังวัดเนี่ยไอ้ข้างหลังโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวกี้ให้ดูนะนี่ประตูช่องกุดมาอยู่ข้างหลังกี้นี่มันต้องเดินเข้าไปข้างหลังนี่นะคะแล้วเมื่อกี้กี้ก็เดินออกไปตรงถนนนี่นะคะไปเลาะเลาะเลาะนะคะแล้วก็ไปส่องส่องดูเดี๋ยวใครไม่รู้เขาจะคิดว่าเราไปขโมยของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะดิฉันก็เลยต้องรีบกลับมานั่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวก่อน เอาเป็นว่าถ้าใครที่เห็นคลิปนี้นะคนที่มาบอกกี้นั่นแหละน่ะคุณน่ะทำให้กี้เกิดความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเลยเห็นไหม ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าประตูเนี้ยถ้ากี้จะเข้าไปอ่ะมันจะต้องเดินไปตรงไหนอ่ะนะคะเพราะว่ากี้เห็นมันเป็นทางเดินเข้าไปได้ก็จริงแต่ว่าเข้าไปมันก็เป็นบ้านคนโอ้ย อะไรน่ะอ๋อขายของ <laughs> ขายของคือเดินเข้าไปข้างในอ่ะมันจะต้องผ่านทะลุโรงเรียนเข้าไปทุกคนนึกภาพออกไหมนี่ เดินเข้าไปอ่ะมันตรงนี้อันนี้ฝั่งนี้เป็นโรงเรียนไอ้ฝั่งนี้มันเป็นวัดแล้วเมื่อกี้กี้เดินไปถึงตรงนู้นแล้วนะเดินไปถึงตรงประตูเหล็กอ่ะ แล้วเราจะกล้าเดินไปได้ยังไงคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นบ้านคนอยู่นะคะสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปบ้านชาวบ้านเขาเดี๋ยวเขาจะออกมาด่านะทำเป็นเล่นไปนะคะทุกคนไม่ได้ไม่ได้นะคะ เอางี้ มาบอกด้วยนะคะว่าประตูช่องกุดมันอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวกี้จะพาเข้าไปคือประเด็นสำคัญคือ อะไรที่มันยังเป็นโบราณสถานหรือเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มันยังคงหลงเหลืออยู่เนี่ยนะคะ คือกี้ก็อยากจะเก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะเก็บไว้เป็นให้คนที่ยังไม่เคยเห็นได้ดู ไอ้ส่วนคนที่ดูแล้วก็แล้วแต่คุณนะคะอย่างที่บอกว่าคือช่องของเราเนี่ยนะคะ เราคือกี้คิดว่ากี้อยากให้ทุกคนที่รักในประวัติศาสตร์รักในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในประเทศของเราเนี่ยนะคะที่เป็นเมืองเก่าของเก่าอะไรต่างๆนานานะคะ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับกี้นี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำไปแล้วอันนั้นอ่ะคุณเทพไปแล้วก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเห็นอยู่นะคะแล้วอยากจะบอกว่ากี้จะเดินไปตรงประตูช่องกุดได้ยังไงเข้ามาบอกได้นะคะจะบนเงื่อนไขว่าต้องสกรีนเส้นทางด้วยนะคะว่าไม่ใช่เข้าไปแล้วหมาวิ่งไล่กวดดิฉันนี่ไม่เอานะคะทุกคนไม่ไหวนะ <laughs> นี่ไม่เอานะเพราะว่ามันเป็นบ้านคนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะทุกคนอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นภารกิจที่ไม่สำเร็จนะคะ ภารกิจตามหาประตูช่องกุดไม่สำเร็จ ดูดิเศร้าจังเลยอะ จริงๆเราไม่เคยทำอะไรไม่สำเร็จเลยนะเนี่ย จริงๆถ้ามาแล้วต้องเข้าไปจนได้นะ แต่ว่าวันนี้คือขอจริงๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า ถ้ามันเป็นบ้านคนเนี่ยนะกี้บอกก่อนเลยนะกี้บอกเอาไว้ตรงนี้เลยนะ โบราณสถานไหนก็ตามนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านคน นะคะ ต้องมา survey หลายๆรอบก่อน สุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้นะคะ ทุกคนบางทีเราก็ต้องเกรงใจเจ้าของบ้านเขาด้วยนะคะ ไอ้คันจะบอกว่าเอ้ยโบราณสถานมันอยู่มาก่อน แล้วไงอ่ะก็โบราณสถานมันอยู่มาก่อนก็ใช่ แต่ว่าคนที่เขาอยู่ในปัจจุบันนี้เขาก็มีกรรมสิทธิ์ในการที่เขาจะอยู่ในพื้นที่นะคะ คือกี้ไม่อยากมีปัญหาไงนะคะอ่ะโอเคค่ะ ไปละสำหรับวันนี้ภารกิจตามหาประตูช่องกุดที่ไม่สำเร็จ <laughs> เศร้า <laughs> ตลกตัวเองมากเลยอะดูดิ มาถึงที่แล้วยังหาประตูไม่เจอเลยอะอะไรเนี่ย มันบ่งบอกถึงศักยภาพเลยนะคะเนี่ยแย่มากเลยไม่โอเคเลยอะรู้สึกไม่ชอบตัวเองในตอนนี้เลย <laughs> วันนี้ ไปแล้วน้องไก่บ๊ายบาย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเจอไก่ไก่ยังไม่วิ่งไล่กวดไงเจอหมาบางทีมันวิ่งไล่กวดกี้ไงกี้ขี้เกียจเดี๋ยวโดนหมากัดไงประมาณนี้กลัวกลัวโอเคนะไปแล้วค่ะทุกคนแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ